สวัสดีครับผม Captain Joe นะครับ เดี๋ยวพา Captain Joe พาเที่ยวงานกาชาดตอนกลางวันครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหก สี่สิบ นะครับ อำเภอเมืองลำปาง อำเภอเถินครับ เจสอนครับ เจสอนอำเภอเจสอน อำเภอเมืองปานครับ
ไม่ใช่อุ้ม
อำเภอแม่เมาะครับ เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะครับ ฝั่งด้านขวามือก็จะเป็น ของเล่นเด็กครับ เดี๋ยวพาเด็กๆมาแวะครับ เดินก่อนครับ
ความสะอาด
ก็ประชาชนนักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะนะครับ ตอนค่ำๆนะ ตอนนี้เป็นวันพุธนะครับวันนี้ โอ้โห ปลาหมึกย่างครับปลาหมึกย่าง ของทอดครับแถวๆนี้ ทาโกยากิ
เสียเสียก่อนโอ้ยแดง ไม่ซีเรียสนะ ไม่ซีเรียสอย่างไรวะ ป้ายแดงฟอร์ดเรนเจอร์
ธรรมดาสามสิบรวมทะเลสี่สิบ
ว้าว น่าทานมาก ว้าว ข้าวขาหมู ของกินเต็มเลยครับ พ่อค้ากำลังจัดร้านอยู่นะ ขนมครกชาววัง โอ้ น้ำปลาหวานครับ ขอบคุณครับ วันก่อนถ่ายตอนกลางคืนไปนะให้รับชมเรียบร้อย วันนี้ถ่ายตอนกลางวันให้ ได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ไก่กรอบสักสิบบาทครับ เดี๋ยวซื้อไอ้นี่ก่อนนะครับ โอเค สมาคมกู้ภัยลำปางครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ลูก
จับได้ลองได้ครับ สิบบาทเลย
มาด้านหน้าเข้ามานั่งรอข้างหน้าได้ที่บิงโกเจ็ดผู้ใหญ่ที่รอดนะครับ หมายเลขแปดหมายเลขสำหรับหมายเลขสิบเก้า หนึ่งกับเก้ามีระหว่างที่สิบเก้า
บิงโกอีกแล้วครับบิงโกคนเล่นตลอดเลยนะบิงโก
สิบเก้าหมายเลขแรกสิบเก้าสิบเก้าครับหมายเลขแรกสิบเก้าหมายเลขแรก ถ้าดูไม่ทันพี่ดูไฟบน scoreboard นะสิบเก้า หมายเลขสิบเก้า
ด้านข้างหน้าก็จะเป็นสนามยิงปืนนะครับลำปาง
หมายเลขสิบเก้าแล้วไปต่อ หมายเลขสองหลักหมายเลขสิบสาม
โอ้โหของเด็กเล่นครับ เดี๋ยวพาไปดูปลาโป่งครับ ที่ไปแสดงกันอยู่
ตัวใหญ่เนอะตัวใหญ่
เต็มเลยครับ ก็จะมีปาเป้ายิงปืน อะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยครับสถาน
มาให้ทุกท่านได้ลองลิ้มชิมรสกัน รับรองค่ะว่าจะต้องติดใจแน่นอนนะคะ สาหร่ายพวงองุ่นแหล่งรวมวิตามินมากมาย กินเพลินอร่อยดีมีประโยชน์เชิญค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบครับ คนน้อยครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ขายได้เรื่อยๆครับโรตีครับ ขนมปังขนมปัง เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ หมูทอดครับหมูทอด ว้าว
ไข่ปลาหมึกทอดจ้าแวะก่อนจ้า ดีค่ะ
หมึกทอดจ้า ขนมครับขนม เป็นร้านไก่ทอดนะไก่แซ่บครับ สิบบาทครับ